เทศบาลนครนครราชสีมา จัดโครงการรณรงค์ลดอุบัติเหตุทางถนน พร้อมเปิดจุดบริการประชาชนในช่วงของเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่บริเวณถนนบายพาสเลี่ยงเมืองนะคะ นายวรรณรัตน์ชานุกูล นายกเทศมนตรีนครนครราชสีมา พร้อมด้วยนายไกรศรีหล่อธาราประเสริฐ รองนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมา สมาชิกสภาเทศบาล เจ้าหน้าที่มูลนิธิ อปพร รวมทั้งเจ้าหน้าที่เทศกิจ ร่วมกันเปิดโครงการรณรงค์ลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงของเทศกาลปีใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยนายวรรณรัตน์ชานุกูล นายกเทศมนตรีนครนครราชสีมา ได้เปิดเผยว่าในระหว่างวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งเป็น เจ็ด วันอันตราย และอยู่ในช่วงของเทศกาลปีใหม่ มีวันหยุดติดต่อกันหลายวัน ประชาชนใช้รถใช้ถนน เพื่อเดินทางกลับภูมิลำเนา และท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก จังหวัดนครราชสีมาเป็นเส้นทางสายหลักที่ผ่านไปยังภูมิภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทำให้มีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุทางถนน สร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ฝ่ายปกครอง สำนักปลัดเทศบาล เทศบาลนครนครราชสีมา ได้ทำโครงการรณรงค์ลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการรณรงค์ป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางถนนที่จะเกิดขึ้นได้ในช่วงของเทศกาลปีใหม่นี้ และเพื่ออำนวยความสะดวกด้านการจราจร และการให้บริการกับประชาชนผู้ที่ใช้รถใช้ถนนในเขตเทศบาลนคร นครราชสีมา และผู้ที่ใช้เส้นทางผ่านจังหวัดนครราชสีมา เพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ประกอบ ผู้ประสบภัยทางถนนให้ได้รับความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ทั้งนี้นะคะ จุดบริการประชาชนถนนบายพาสเลี่ยงเมือง นครราชสีมา และจุดสกัดป้องปรามตามชุมชนต่างๆ หรือว่าจุดที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุทางถนน จัดให้มีรถดับเพลิง รถยนต์กู้ภัย รถพยาบาลฉุกเฉิน หรือว่า อี เอ็ม เอส รถสุขาเคลื่อนที่ อุปกรณ์ลากจูงนะคะ ถังดับเพลิงเคมีแห้ง เจ้าหน้าที่ดับเพลิง และอปพร ประจำจุดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตามมาตรการของศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนนของจังหวัดนครราชสีมา เพื่ออำนวยความสะดวกด้านการจราจร และเป็นการป้องปรามประชาชน ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนในช่วงของเทศกาลปีใหม่ต่อไป